สัมมนาเชิงปฏิบัติการ
ครับ
คือวันนี้มีสองงานงานแรกไปเปิดสัมมนาเชิงปฏิบัติการที่โรงแรมตักศิลานั่นคือ
ครับ
ข้าราชการแล้วก็ฝ่ายปกครองทุกฝ่ายทุกฝ่ายในจังหวัดก็ร่วมทำแผนจังหวัด แล้วก็มาที่มมสคือมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ครับ
นี่ก็มารับฟังการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยบทบาทในการสนับสนุนการพัฒนา แล้วก็กลับไปอีกทีบ่ายสองนี้ไปปิดสัมมนา แล้วก็จะเดินทางมาจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ขึ้นเครื่องที่จังหวัดขอนแก่นครับ
อืมครับ ครับ
ครับผมก็ขอบคุณคุณสุทินมากนะครับ
ครับ
ครับผม
ตกลงครม.ยังทำงานหนักนะครับมาวันอังคารพรุ่งนี้ไม่มีการประชุมครม.เพราะว่าท่านเพิ่งกลับมาจากสารคามและจะมี
อ่า
ครับ
การประชุมครม.ในวันศุกร์ ที่ตามมานะครับ
อืมครับ
ครับ
เพราะงั้นสัปดาห์นี้ก็พูดง่ายว่าเรื่องอะไรที่จะต้องตัดสินใจโดยคณะรัฐมนตรีก็ยังตัดสินใจได้ในวันศุกร์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ
ครับ ขอบพระคุณท่านสุทินนะ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
ครับเช่นกันครับขอบคุณสองท่านครับสวัสดีครับครับ
ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
ก็อืม
ก็ก็เห็นแล้วว่า สะดืออีสานคือสารคาม
ครับ
ก็ได้ดูแล โอบอุ้มแล้วก็ได้ เปิดโอกาสให้ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะได้สื่อสารกับสิ่งที่ตัวเองจะทำไปรับฟังสารทุกข์สุขดิบของชาวนาความขาดแคลนบกพร่องน้ำแล้งน้ำเยอะหรือว่าขาดแคลนอะไรเกี่ยวกับ
ครับ
สิ่งที่จะจัด จัดซื้อจัดหาเพื่อการทำเกษตรท่านนายกก็ดูแลเต็มที่ครับผม
ครับ ครับ ก็รู้สึกว่าเรื่องใหญ่ๆจะมี สองสาม เรื่องนะฮะที่ไปประชุมครม.สัญจรในครั้งนี้ก็มีเรื่องโครงการบริหารจัดการน้ำ สามจุดห้า แสนล้านที่ท่านสุทินบอกว่ามหาสารคามเนี่ยไม่ค่อยประสบน้ำท่วมเท่าไหร่แต่ว่าจะเน้นเรื่องของน้ำแล้งมากกว่านะฮะแล้วก็มีเรื่องของโครงการนะฮะงบเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานรถไฟ
มามาน้ำแรง
สอง ล้านล้านบาท แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวเดี๋ยวสามเรื่องนี้คงจะต้องดูแลอย่างเป็นพิเศษนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ เดี๋ยวถามท่านเพิ่มเติมนะท่านสสมานเวลาที่เหลือสักประมาณ ห้า นาทีนี้เราต่อกันที่เรื่องราวของเศรษฐกิจโลกกันดีไหมฮะ
ดีครับ
เรื่องของประเทศจีนตอนนี้มีรายงานข่าวมาบอกว่าในช่วงไตรมาสที่สองนี่นะครับบอกว่า จี ดี พี ของประเทศจีนนั้นหดลดเหลือ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
คือความจริง จี ดี พี เจ็ดจุดห้า เนี่ยนะสำหรับประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากนะครับ
ครับ
หนึ่งประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทยอย่างมาเลอย่างอาเซียนวันนี้นะการได้ จี ดี พี เกินเจ็ดเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากแล้วแต่ปัญหาก็คือว่าโลกทั้งโลกตอนนี้นะนั่งลุ้น
อืม
ว่าจีนจะยังเกินแปดเหมือนเดิมไหมถึงเก้าเหมือนเดิมไหม
ครับ
เพราะว่า อเมริกาก็ได้ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆยุโรปก็ติดลบไปอาจจะลบหนึ่งลบสองเหมือนกัน
อืม ครับ
บ้านเรา แต่ตอนแรกต้นปีเราพยากรณ์ประเทศไทยนะครับว่าจะมี จี ดี พี เพิ่มถึง ห้าจุดห้า
ครับ
ตอนนี้พอผ่านไป สามเดือนหกเดือนก็ลด จี ดี พีลงมาเหลือสี่เหลือ
ปรับลด
สี่จุดห้า
ครับ
สาเหตุที่ต้องลดก็เพราะว่า เศรษฐกิจของจีน ไม่ดีพอที่ตอนนี้ประเทศจีนส่งออกไปประเทศประเทศไทยส่งออกไปจีนเยอะมาก
ครับ
เมื่อเศรษฐกิจของจีนเริ่ม ลดน้อยถอยลงบ้างนิดหน่อยนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตาม ก็มีผลต่อต่อการส่งออกของไทยทันทีเลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะไอ เศรษฐกิจของจีนที่เหลือ เจ็ดจุดห้า นะ ก็มีทีท่าว่าทางจีนเขาก็ไม่ได้ตกอกตกใจนะครับ
ครับมันลดลงนิดหน่อยแหละฮะ
เหตุ ก็ จากการพยากรณ์ของนักเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศของใครต่อใครนั้นก็เศรษฐกิจจีนจะอยู่ประมาณ แปดถึง แปดจุดห้า
ครับ
เพราะงั้นเมื่อพอมันลดลงมาเหลือ เจ็ดจุดห้า เนี่ยดูเหมือนจะน้อยลงแล้วนะ
ครับ
ความจริงมันก็ไม่น้อยหรอกครับนะ
ครับ
แล้วก็ทางจีนเขาก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเขาบอกว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะเขาจำเป็นต้องดูแล การกระจายรายได้ให้แก่ประชาชนจีน
ครับ
ต้องดูแลสภาพสิ่งแวดล้อมให้แก่คนจีน
ครับ
คือเศรษฐกิจจีนมันพุ่งทะลุฟ้าจน มันโตต่อเนื่องมาเป็นระดับ สิบถึงสิบเอ็ด มาเป็นเวลาร่วม ยี่สิบ ปีแล้วครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้น ตอนนี้นะการนำเข้าของจีนก็คงลดลงกระทั่งจีนยังมีปัญหาเรื่อง เงินสด สำหรับใช้ในระบบเศรษฐกิจ จีนเขาก็ยังไม่ไม่
ครับ
สนใจใยดีเพราะฉะนั้นใครประเทศใดก็ตามที่จะวางแผนเศรษฐกิจโดยอาศัยว่าจีนเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่ของโลกเนี่ยคงจะต้องทบทวนนะแล้วก็อาจจะต้องหาตลาดใหม่
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นผลดีด้วยเช่นอย่างเมืองไทยของเราอาจจะ ทำหน้าที่แทนจีนในบางตลาดก็ได้ถ้าเราสามารถจะบุกไปหาตลาดใหม่ๆมาเพียงพอนะครับเพื่อชดเชยกับการที่จีนลดการนำเข้านะครับนั่นคือปัญหาของเศรษฐกิจ
ครับ อื ม
เจ็ดจุดห้า
อืม
แล้วเผลอๆปีนี้อาจจะเห็นเศรษฐกิจจีนที่ต่ำกว่า เจ็ดจุดห้า นะครับแต่ว่าคง
อืม ครับ
คงไม่ต่ำมาเท่ากับไทยหรอกครับเรายังมากกว่าไทยอยู่นั่นแหละ
ครับก็ยังมากน่าจะมากกว่า สี่จุดห้า หรือว่า ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นประเทศไทยเองก็คงจะต้องทบทวนอย่างที่ท่านสมานบอกไปจีนลดการนำเข้าเพราะฉะนั้นการที่ไทยจะส่งออกสินค้าประเภทต่างๆไปยังจีนก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนนะฮะแผนเรียกว่าไปประเทศอื่นแทน
ไปหาตลาดในประเทศอื่นแทนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมผมคิดว่า ปัญหาก็คือบ้านเรา บ้านเราต้นปีเราคิดว่าเศรษฐกิจการเติบโตของเราจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า
ครับ
แต่ตอนนี้พอมันจะเหลือตอนนี้พยากรณ์ว่าไทยจะอยู่ประมาณ สี่ถึง สี่จุดสอง หรือ สี่จุดห้า เนี่ยนะครับ
อืมครับ
ผลที่ตามมาก็คือว่า <coughs> ทางการที่รัฐบาลเตรียมทำ โครงการ สามจุดห้า แสนล้านสำหรับระบบน้ำ
ครับ
ทำโครงการสองล้านล้านสำหรับระบบ ขนส่งทางรางเนี่ยนะ
ครับ
แล้วมีอุปสรรคนะครับมีคนพยายามจะบล็อกไม่ให้ทำ โดยเหตุผลว่าจะโกงมันก็ผมก็ไม่รู้จะโกงยังไงเพราะว่ายังไม่ได้กู้เลยเงินยังไม่มาเลยยังไม่ได้จ้างใครเลย
ครับ
อันนี้เลยจะเป็นอุปสรรคอย่างน้อยสำหรับผมนะครับ อยากจะเห็นโครงการ สามจุดห้า แสนล้านก้าวหน้าต่อไป เพื่อหนึ่ง เราจะได้ป้องกันน้ำท่วม ผมผมเคยอยู่เมืองอยู่เมืองจีนมา
ครับ
ปีหนึ่งเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะครับผมไม่นึกว่าจะ แม่น้ำ ที่อยู่ชายแดนจีนมันจะท่วมจนกระทั่งมันพังตึกริมถนน
ครับ
ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่า โครงการ สามจุดห้า แสนล้านคือตัวกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับปีนี้ด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับปีนี้ด้วยนะครับ
ครับก็หลายๆโครงการเองก็รัฐมนตรีที่ดูแลแล้วก็รับผิดชอบในโครงการต่างๆทั้งสองล้านล้านบาทหรือว่า สามจุดห้า แสนล้านบาทเองก็ตั้งข้อสังเกตเองบอกว่าฝ่ายค้านหรือว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยชอบ ตั้งแง่บอกว่าเอ๊ะกู้มาน่าจะโกงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้ากลัวว่าจะกู้มาโกงก็ไม่ต้องทำอะไรกันพอดี
คือผมไม่รังเกียจที่ฝ่ายค้านจะยกประเด็นขึ้นมาผมรังเกียจที่องค์กรอิสระยกประเด็นในสิ่งที่อยู่ในจินตนาการมาพูดเท่านั้นเองครับ
ครับ ครับ ครับเอาละครับเสียดายเวลานะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับขอบพระคุณท่านสสมานนะที่มาร่วมพูดคุยในรายการของเราแล้วก็ขอบคุณอีกสองท่านท่านสุนัยแล้วก็ท่านสุทินที่เรียกว่าก็มีข่าวสารให้ติดตามกันเช่นเคยนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกับรายการรู้เขารู้เราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาดีๆบ่ายสองโมงนะครับวันนี้ผมนันทวัฒน์กิ่งนอกท่านสสมานแล้วก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ